มาดูระบบทัวร์คอนเสิร์ตของวง L.กฮ. กันว่าจะมีอะไรกันบ้างไปดูกันนะจ๊ะ
คำเตือน คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงอาจมีพูดผิดบ้างพูดถูกบ้างก็แนะนำกันได้นะครับ ขออนุญาตใช้ศัพท์แบบบ้านๆนะครับเพื่อความเข้าใจที่ง่ายและจรรโลงใจยูฮูฝากกดติดตามช่องเมียมือเบสด้วยนะครับผมเอาละรออะไรไปชมคลิปกันได้เลยครับ
ดูครับว่าใช้อะไรกันบ้าง เห็นเห็นเห็นอันแรกเลยก็ mix ครับ Behringer เอ็กซ์ สามสอง Rack Stage Box Midas ดี แอล สามสอง Wireless สุดยอดจริง มิกเซอร์ครับ Midas เอ็ม สามสอง อาร์ ครับกำลัง sound check อยู่ มือคีย์บอร์ดนะครับผม Roland มือกีตาร์สวัสดีครับ Gibson มือ sound แม่อย่างจับ นี่มือกลองใช้โพ แม่สวย ชุดนี้สวยชุดนี้สวย มือเบสตัวนุ้ยน่ารักมาก เบสสวยจัง <laughs> เบสสวยจัง หัว เอาไวรอน ได้ทั้งตัว แหมเฟก มือกลองเพร์ล ชุดนี้สวยสวย
ผิดมากไหมที่ฉันไม่ได้เก็บไว้ให้เธอใช้เป็นคนแรกที่เคยกอดที่หอมแก้มที่ฉันเคยทำให้ใคร ผิดมากไหมที่พูดว่ารักที่เค ยบอกไปว่าคิดถึงใคร ฉันเคยเจ็บ ฉันใจง่าย เคยเสียตัวเสียใจ โอ้โอ จะบอกให้รู้ว่าฉันเคยรักใครมาก่อน จะบอกให้รู้ว่าฉันเคยนอนกอดกับใคร บอกให้รู้ว่าฉันเคย
เดี๋ยวไปฟังข้างหน้ากันว่าซาวจะจ้าบแค่ไหน ไป
ชวนฝันเห็นเรามีพลัง หวั่นไหว รู้ว่าผ่านมาไม่นานก็ผ่านไป อีกหนึ่งใจแล้วเราคงต้องจากลาก็รู้ว่าอีกไม่นานลาลับ ก็แค่ลมพัดพาเธอลุกเข้ามาอีกห้านาทีแล้วก็คงหมดเวลา รีบใส่เสื้อผ้าแล้วเราก็ลาจากไป ฉันจะคบซ้อนนอนวอนจะได้ไหมไม่ต้องมีใครมารู้เรื่องของเราฉันจะเจียมตัวยอมกินน้ำลายเขาแต่จะไม่เขาไม่ทำให้เธอต้องหนักใจก็ไม่ต้องมาทำหน้าใจได้อย่างฉันไม่ต้องบอกกันวันนี้จะอยู่ไหนจะไม่ถามเลยว่าจะอยู่กับใคร ไม่ต้องเข้าใจและก็พร้อมที่รับฟังฉันจะคบซ้อน เรามีพลัง หวั่นไหว รู้ว่าผ่านมาไม่นานก็ผ่านไป ใจแล้วเราคงต้องจากลาก็รู้ว่าอีกไม่นานลาลับ ก็แค่ลมพัดพาเธอลุกเข้ามาอีกห้านาทีแล้วก็คงหมดเวลา รีบใส่เสื้อผ้าแล้วเราก็ลาจากไป ฉันจะคบซ้อนนอนวอนจะได้ไหมไม่ต้องมีใครมารู้เรื่องของเราฉันจะเจียมตัวยอมกินน้ำตาเขาแต่จะไม่เขาไม่ทำให้เธอต้องหนักใจ ก็ไม่ต้องมาทำหน้าใจได้อย่างฉันไม่ต้องบอกกันวัน ใครมีที่คิดจะมาลงมาหลอกใครดูหน้าดูตาไม่น่าไว้ใจแต่ความเป็นจริงรักกันแท้อยากจะบอกใครผมไม่มีเงินผมไม่มีทองไม่มีมันนี่จะวัดกันที่หน้าตาผมคงต้องวิ่งหนีส่วนอารมณ์ก็ไม่ได้ผมก็ไม่มีไอ้สี่ล้อมลวงใจให้ระวังดีก็รักเธอคนเดียวไม่มีเลี้ยวล้อจะโกหกจะก็ให้ตายให้รถไฟช็อตเอาใครมายืนแก้ผ้าผมก็ไม่มองหรอกก็ทุกทุกคำที่พูดไปฉันก็ไม่ใจคอเป็นหน้าดำช้ำโดนมันเป็นของป่าแต่ไฟสู้คนสวยหล่อนงากินกันมารู้ครับมันเป็นภาษาแต่แง่งคอไม่ขอมองโลป่าก็คุณก็ทำตาของผมแล้วผมย้อยแล้วบุหรี่ที่จะปากไม่หวานแต่ว่าผมร้อย
บรรดาท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ กรุณาฝากติดตามรีวิวของช่องเมียมือเบสเอาไว้ด้วยนะครับ ติดตามกันให้ได้นะฮะ จุกรู จุกรู
พี่ออนไม่มีเสียงได้ ขอบคุณนะพอไม่ไม่พอไม่ แฮ่เอาไม่เหรออ๋อเออนัดกันหน่อยดินัดกันพรุ่งนี้ซ้อมใหม่ มันต้องนับหนึ่งถึงเท่าไหร่ดิแจ๊ ผมไม่บอก ตอนนี้วงเรามีพี่โมดบอก